ที่บ้านคุณลองหลับตาหยีๆคุณผูกตาคุณลืมตาใต้ผ้ามันจะเกิดช่องขึ้นแล้วเด็กก็เห็นทุกอย่างใต้ผ้าแต่เด็กพวกนี้อาจจะถูกหลอกว่าพลังจิตเขาเริ่มมา เริ่มเห็นแล้วผมเจอกับตัวเองเลยเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองไม่พอใจมากที่ออกมาข่าวนั้นผมพูดในข่าวรายการทีวีทีวีพ่อแม่พาลูกมาถึงที่จุฬาเลยมาทดสอบเขาก็ทำให้ดูแล้วปิดตาอ่านหนังสืออ่านได้ปลอเลยผมแกล้งน้อง น้องอ่านหนังสือไปผมเอากระดาษคั่น เด็กร้องเลยแม่พลังจิตหมดเฮ้ย พอเอากระดาษออกวิพลังจิตกลับมาใหม่แล้ว คือคือถ้าถ้ามีกระดาษคั่นเนี่ยไม่ได้แม่บอกว่าพลังจิตเนี้ยมีไว้ทะลุผ้าเท่านั้นไม่ทะลุกระดาษ ผมก็เลย ผมเลยเอาถุงผ้าถุงหนึ่งเลยนะครอบหัวน้องเลยนะฮะไม่ผูกไม่ได้ผูกแบบหายใจไม่ออกนะแต่ครอบไปน้องร้องไห้เลยอ่ะก็เลยโอเคก็คือก็พอจะสื่อกันเข้าใจใช่ไหมครับว่านี่คือปัญหาแหละแต่ทั้งหมดเราย้อนกลับมาเรื่องเดิมมันคือ pseudoscience คุณเอาบางอย่างที่เป็นวิทยาศาสตร์มาหลอกชาวบ้าน มาทำให้คนเชื่อว่ามันเป็นไปได้งั้น pseudoscience เป็นไงบ้าง ผมบอกคุณแล้วว่าพวกเราไม่เคยเรียนตัวนี้เลย พวกเราตั้งแต่เด็กอย่างมากก็เรียนแค่วิทยาศาสตร์คืออะไรหรือกระบวนการวิทยาศาสตร์คืออะไรเคยเรียนไหมฮะเคยเรียนไหมซึ่งนั่นเป็นวิธีที่เชยมากในการเรียนประเทศไทยหลักสูตรเชยอยู่แล้วเราก็รู้ตัวอยู่นะฮะ เราเรียนอะไรบ้างกระบวนการวิทยาศาสตร์คืออะไรนะสังเกตตั้งสมมติฐานทำการทดลองวิเคราะห์ผลสรุปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะโบราณมาก จริงๆเราต้องเรียนใหม่ถึงปรัชญาวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์แปลว่าอะไรเราเคยเรียนไหม ทำไมวิทยาศาสตร์กับศาสตร์อื่นถึงต่างกัน เราเคยเรียนไหม เราไม่เคยเรียนเลยนะฮะในตำราที่เรามีอยู่แล้วถ้าผมบอกคุณว่าคุณรู้จักคำว่า falsifiability ไหม คำนี้เป็นคำที่ฟังแล้วงงมากเพราะมันไม่อยู่ในในหลักสูตรทั่วๆไปแต่คำนี้คือนี่คือหลักการวิทยาศาสตร์ falsifiability false แปลว่าผิด นะครับ falsify คือทำให้ผิด ability คือความสามารถ วิทยาศาสตร์คือศาสตร์ใดก็ตามที่คุณสามารถทดสอบได้ว่ามันมีสิทธิ์จะผิด งงไหม คือพวกเราไม่เคยเรียนปรัชญาใช่ไหมฮะแต่พอพอฟังฟังดีๆนะอีกทีนะวิทยาศาสตร์คือต้องมีหลักการ falsifiability คือสามารถทดสอบได้ว่ามันมีสิทธิ์จะผิด นะฮะ กระบวนการใดๆที่เราไม่สามารถทดสอบได้ว่ามีสิทธิ์จะผิดบ้าง มีไหม เออคุณว่าศาสนากับวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องเดียวกันไหมครับ เอาละ ผมจะจะผมเจอเรื่องนี้ประจำเลยนะผมเถียงเรื่องนี้ว่าบางคนบอกวิทยาศาสนาเนี่ยวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ดีกว่าศาสนาศาสนาดีกว่าวิทยาศาสตร์ผมบอกจะจะเถียงกันเลยไร้สาระเพราะมันเป็นคนละเรื่อง ศาสนาคุณอาศัยการเชื่อนะ คุณอาศัยการเชื่อ วิทยาศาสตร์คุณไม่ได้อาศัยการเชื่อคุณตั้งข้อสงสัยไว้ตั้งแต่แรกเลยว่ามันมีสิทธิ์จะผิด แล้วคุณหาทางพิสูจน์ก่อนสิว่ามันผิดหรือเปล่า แล้วถ้ามันยังไม่ผิดคุณเชื่อไปก่อนแต่วันใดก็ตามใครพิสูจน์ได้ว่ามันผิดคุณเปลี่ยนความคิดวิทยาศาสตร์พร้อมจะเปลี่ยนความคิดเสมอถึงจะเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าอาจารย์สอนคุณว่าตำราเล่มนี้ต้องเชื่อตามตำราเล่มนี้อาจารย์ไม่เข้าใจวิทยาศาสตร์ ผมพูดง่ายๆเช่นคุณว่าผีมีจริงไหม เอาละอ่ะใครว่าผีมีจริงครับเจอมากับตัวแล้ว อยู่แถว Thammasat ร์ที่บรรยากาศมันชัดๆเลยนะฮะลองออกตอนสักตีสองไปเดินแต่แถวพุ่มไม้เสียบนยอดไม้เนี่ยเงาตะคุ่มมาแล้วฮะ ใครมั่นใจผีไม่มีจริงฉันอยู่คณะวิทยาศาสตร์ ไม่มั่นใจสักคนเลย <laughs> ใครกลัวผีบ้าง ยกครับ <laughs> ผมก็เป็นนะผมผมมั่นใจผีไม่มีจริงแต่ผมกลัวผีนะคือคือจริงๆเราคงกลัวบรรยากาศของผีฉะนั้นเชิงวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์บอกว่าอะไรเขาชอบบอกว่า คือวิทยาศาสตร์เราคงบอกว่าผีไม่มีจริงเพราะเราพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันมีจริง พอเข้าใจไหมฮะเราพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันมีจริงเขาบอกว่าก็วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไปได้ทุกเรื่องบางคนก็เถียงกับเราเราไม่เป็นไรผมขอเชื่อไว้ก่อนว่ามันไม่มีจริงวันใดก็ตามคุณพิสูจน์ได้ว่าผีมีจริงผมจะเชื่อ มนุษย์ต่างดาวเหมือนกันผมก็ไม่เชื่อมนุษย์ต่างดาวมีจริงนะวันนี้ที่มาเยี่ยมโลกนะฮะ สิ่งมีชีวิตในอวกาศนี้รับรองต้องมีที่อื่นไม่ใช่แค่โลกเราแต่ที่บอกว่า ยู เอฟ โอ มาเยี่ยมโลกเนี่ยผมไม่เชื่อมีจริง วันนี้มันไม่มีหลักฐานพิสูจน์ผมก็ไม่เชื่อไปก่อนแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ได้คุณพิสูจน์ได้ว่ามันมีจริงผมค่อยเปลี่ยนใจเชื่อและนี่คือวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ไม่แบ่งเป็นขั้วสองขั้วไม่แบ่งเป็นสีสองสี เราเป็นเฉดตรงกลางเราพร้อมจะเปลี่ยนใจเสมอ เราเป็นขั้วที่สามถ้าเข้าใจมุกผมนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเป็นไงบ้างฉะนั้นวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงคือศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจะเป็นจะจะผิดได้ศาสนาไม่ว่าบางศาสนาก็บอกว่าเขามีกระบวนการคิดเป็นวิทยาศาสตร์แต่ผมไม่เจอศาสนาใดเลยที่ยอมบอกว่าความคิดตัวเองผิดแล้วแก้มาเรื่อยๆมีไหม มีไหมนะครับ ถ้าถ้าเอาเอาตรงๆถ้าคุณยกศาสนาพุทธขึ้นมาผมไม่เจอตรงไหนของศาสนาพุทธที่บอกว่าแก้มาเรื่อยๆแต่วิทยาศาสตร์เป็นไงฮะ แก้กันเละเทะเลยครับ ศาสตร์ความรู้ทางสมัยนิวตันเราเลิกคิดตัวแล้วมันมายุคไอน์สไตน์แล้วใช่ไหม ศาสตร์สมัยไอน์สไตน์ก็เลิกคิดไปหลายอย่างแล้วมาถึงยุคของอะไรฮอว์กินเป็นต้นนะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ศาสนาเปลี่ยนไม่ได้นะครับอ่ะงั้นเรากลับมาที่ real science กับ pseudoscience ฉันผมบอกคุณว่าถ้าคุณเริ่มเข้าใจปรัชญานี้คุณจะเห็นว่ารอบตัวคุณ pseudoscience เต็มไปหมดเลยครับมีเรื่องหลายอย่างที่เราบอกว่าเขาชอบพูดขึ้นมาแล้วอ้าง กล่าวอ้างฟังดูมันไม่ไม่ไม่มันมีอะไรที่มันดูเกินจริงไปนะนะครับมันดูแล้วมันกำกวมไม่ใช่จริงนะครับ มันมีเครื่องตรวจระเบิดที่หาระเบิดเจอระยะไกลมากสุดยอดเลย มันจะจริงเหรอแต่มันมันแต่เขาอ้างว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะมันมีหลักการวิทยาศาสตร์นะครับเขาไม่ได้ใช้กระบวนการตีพิมพ์ paper อย่างพวกเราทำกัน เขียนงานวิจัยไม่ใช่แต่เขาใช้ผู้ใช้ มาอธิบายว่ามันดีนะพี่ป๋อบอกใช้ยาสีฟันยี่ห้อนี้ดีมากเลยต้องใช้แล้วต้องบอกต่อด้วย คุณดูรายการทีวีที่บ้านมีใครมีจานดาวเทียมไหมฮะน่าจะมีนะฮะได้ดูรายการไร้สาระตามช่องต่างๆบ้างไหมฮะ ได้ดู คือสนุกนะผมก็เพิ่งติดจานดาวเทียมไม่นานว่าเออช่องมันเยอะดีเนาะนะครับนอกจากดูข่าวที่เจอประเภทลูกทุ่งกับพวกนึงแหละแต่ขายของเยอะมากสังเกตไหม มีอะไรแปลกๆบ้างไหม ผมผมเจอพวกเอนไซม์บำบัดเนี่ยเจอบ่อยมากเลยนะฮะพูดชื่อไม่ได้ก็ถ่ายวิดีโอด้วยเดี๋ยวโดนโดนเซ็นเซอร์เดี๋ยวโดนฟ้องนะแต่โอ้โหมันจะอารมณ์นี้เลยเอนไซม์นี่มันดีมากเลยอย่างนั้นเองกินเข้าไปแล้วแผลเผลอหายหมดเลย แล้วในนั้นก็จะมีผู้ใช้มาบางทีเป็นพิธีกรดูหน้าตาดีน่าเชื่อถือบางทีเป็นดาราน่าเชื่อถือบางทีเป็นคุณครูโรงเรียนก็เคยเจอที่เจอแล้วผมไม่อยากประทับใจเลยเป็นพระก็มีนะหลวงพี่ใช้เอนไซม์นี่แล้วแผลหลวงพี่หายเลย บำบัดเอนไซม์บำบัดก็ยังส่วนหนึ่งนะเพราะอาหารเสริมก็เยอะแต่ของแปลกๆกว่านั้นมีอีกหลายอย่างเคยเจออะไรไหมฮะ ผมเจอประเภทชุดชั้นใน ใส่แล้วอึ๋มอะไรเงี้ย ใส่แล้วมาเลยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยหรือว่าใส่แล้วผอมเออเตียงนอนนอนแล้วยืดขันขันไปเรื่อยตัวจะยืดแล้วยาวขึ้นสูงขึ้น มันมันมันฟังดูกำกวมมันจะเป็นได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ราคามันก็ไม่แพงน่าซื้อนะและมีผู้ยืนยันว่าใช้ได้ บางทีแต่งตัวมีเสื้อกาวด้วยนะบอกเป็นผู้เชี่ยวชาญสาขานั้นนี้แต่มันจบที่ไหนมาอะไรเงี้ยก็แปลกอยู่นะ ไม่เปิดโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นมาทดสอบ ของพวกนี้ไม่มีครับเขาก็ขายของเขาเองทำของเขาเองแต่ไม่ใช่ว่าอันนี้ผ่านการทดสอบที่จันทยุทธนาแล้วผ่านการทดสอบที่จุฬาแล้วไม่มีมันจะมีแต่บอกว่าเชื่อเหอะเชื่อเหอะบางทีก็อ้างว่านาซาทดสอบแล้วก็มีนะบางทีอ้างว่าองค์กรนั้นองค์กรนี้แต่มันไม่ได้เห็นการตรวจสอบจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญคือไม่มีการพิสูจน์เชิงทฤษฎีครับ อะไรก็ตามถึงแม้คุณเห็นกับตาว่ามันใช้ได้มันเป็นเช่นนั้นจริงแต่ถ้าคุณอธิบายเชิงทฤษฎีไม่ได้ให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนว่ามันเป็น pseudoscience คุณเห็นเด็กปิดตาอ่านหนังสือได้มันจะเป็นไปได้ยังไงมันใช้หลักการไหนมันอธิบายไม่ได้มันมันมี pseudoscience ซ่อนอยู่แน่ๆนะครับและตัวอย่างที่ดีที่เราจะพูดกันก็คือเครื่องตรวจระเบิดที่ว่า จี ดี สองร้อย อยู่ข้างหน้านี้นะฮะเดี๋ยวใครจะมาเล่นก็ได้นะครับผมชอบตั้งไว้เป็นสิริมงคลนะฮะ เราต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำใจอยู่บ้างนะฮะ อันนี้เป็นของปลอมนะครับต้องบอกล่วงหน้าเลยนะฮะอันนี้จะเรียก เจ ดี สามร้อย ก็ได้ชื่อผมอีกทีนะฮะเอ่อทำจากท่อเอสลอนอย่างดีนะครับแต่สีเริ่มลอกแล้วนะครับอ่ะ จี ดี สองร้อยนะครับผมจริงๆในผมก็อยู่ในวงการวิทยาศาสตร์มาค่อนข้างนานผมสอนหนังสือมาสิบสองปีแล้วแล้วผมผมทำวิจัยมาเยอะนะฮะต้องบอกก่อนเดี๋ยวนึกว่าผมไม่ทำวิจัยอะไรเลยนะฮะเอ่อช่วงก่อนหน้านั้นก็ทำมาเยอะแล้วได้รางวัลทางวิจัยมาบ้างนะครับแต่ว่าชีวิตผมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงมาห้าปีที่แล้วหลังจากไปยุ่งไอ้เครื่องนี้เข้าไปนะฮะ ไม่ได้อยากเลยนะครับต้องบอกไม่อยากเลยนะฮะ ความที่เป็นพสวทเลยโดนโดนลากเข้าไปในวงนี้แล้วก็ได้ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากนะครับ ถ้าปกถอยผ่า จี ที ชะลอสั่งซื้ออาจารย์จุฬาย้ำในไส้ในกลวงคนที่เห็นนี่คือผมเองตอนนั้นนะฮะเครียดมาก ผอมกำลังหล่อตอนนั้นนะฮะน้ำหนักหายไปหลายโลเพราะมันเครียดมากวันๆก็ต้องเช็คข้อมูลเป็นอะไรบ้างคอยฟังคอยฟังข่าวต่างๆคำคงคำขู่มีทุกอย่างครบนะฮะชีวิตได้เปลี่ยนไปมากเลยกับการไปยุ่งกับเครื่องตรวจระเบิด พวกคุณเคยอยากยุ่งกับเครื่องตรวจระเบิดไหมฮะ นะ จริงๆแล้วมันอย่างที่ถ้าใครเข้ามาทันแล้วดูวิดีโอจะเห็นภาพข่าวก่อนจริงๆข่าวมันค่อนข้างดังตอนที่สำนักข่าว บี บี ซี ที่อังกฤษทำข่าวเรื่องนี้แต่ผมเองกับเพื่อนๆกับน้องๆหลายคนในในพันทิปด้วยในจุฬาในปสวทด้วยพยายามพูดเรื่องนี้มา สี่ห้า เดือนก่อนนั้นๆแล้วนะครับไปตามรัฐสภาไปให้ข้อมูลตามที่ต่างๆให้ปากคำกับกอรมนอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีใครทำอะไรเลยจนกระทั่งมันเป็นข่าวของฝรั่ง ประเทศไทยเนี่ยต้องให้ฝรั่งบอกก่อนนะคุณถึงจะเริ่มตกใจแต่คนไทยกันเองพูดตั้งนานแล้วแล้วตอนฝรั่งเขามาบอกก็พูดถึงเครื่องที่อิรักชื่อ เอ ดี อี หกห้าหนึ่ง เอ่อรองนายกขนาดนั้นรีบตอบอย่างรวดเร็วมากซึ่งขณะนี้ท่านท่านเป็นกำนันอยู่นะฮะผมคงรู้จักชื่อว่าชื่ออะไรนะฮะชีวิตคนเราเปลี่ยนแปลงไปได้จากจากภาพหนึ่งไปอีกภาพหนึ่งมากเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะท่านตอบอย่างเร็วมากเลยโอ้ไม่ใช่คนละยี่ห้อกันของเรา จี สองร้อย ยี่ห้อเราดีกว่าไอ้ของที่อิรักของปลอม ที่ใช้ไม่ได้เป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอ เราจะสั่งซื้อรุ่นใหม่ที่ติดแบตเตอรี่มาจะทำงานดีขึ้น และนี่คือวิธีที่นักการเมืองของเราใช้ นะครับอ่ะ เพื่อให้ท่านรู้จักว่า จี สองร้อย เป็นยังไงนะครับลองดูเครื่องมันนะฮะ คล้ายๆเครื่องนี้เลยนะครับเป็นเครื่องมีด้ามจับมือถือออกมานะฮะเราได้เห็นข่าวของเครื่องนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วมีคุณหมอคนหนึ่ง นะฮะหัวฟูๆหน่อยเป็นผู้หญิงนะฮะแกเอาเอาเอาเครื่องนี้มาเดินตรวจหลายงานก่อนหน้านั้นก่อนจะเป็นข่าวนะตอนนั้นมีไฟไหม้ที่สันติก้าเคยได้ยินไหมฮะที่เป็นผับดังๆแล้วแกเอาเครื่องนี้เข้าไปตรวจแล้วบอกว่าสันติก้าไม่ได้แค่ไฟไหม้นะตรงเนี้ยมีการเสพโคเคนด้วยเครื่องแกหาโคเคนเจอในนั้น เจ้าของสันติก้าโดนสองเด้งเลยโดนเรื่องไฟไหม้โดนเรื่องโคเคนด้วยเสร็จแล้วมาดังอีกทีหนึ่งตอนที่มีม็อบเสื้อเหลืองไม่รู้ใครได้ไปหรือเปล่านะครับที่ถนน ที่ไหนนะอู่ทองใน มันมีการเกิดม็อบมีเดินขบวนกันมีการยิงแก๊สน้ำตาแล้วไม่รู้ยิงอีท่าไหนขาขาดเลย คนตายก็มีแกก็เอาเครื่องนี้ไปตรวจแล้วก็บอกชี้แล้วเรียบร้อยไม่มีระเบิดแต่แถวนี้มันมีแต่แก๊สน้ำตาไม่มีระเบิดไม่มีระเบิด มันตายได้ยังไงไม่มีระเบิดนะ แต่นั่นแหละในยุคนั้นเนี่ยผมเห็นคนมาใช้เนี่ยผมก็นึกมันต้องเป็นเครื่องสุดยอดมันเป็นนาโนโนสนี่ถ้าเรารู้จักศัพท์นี้นะที่สวทชพยายามวิจัยอยู่เครื่องนึงโอ้โปรเจกต์นี้หลายร้อยล้านมันต้องมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์มากมายมันมีหัวเซ็นเซอร์มันถึงจะตรวจได้ มีใครรู้ราคาเจ้า จี ที สองร้อยไหมครับ เซตหนึ่ง มันราคามันขึ้นไปเรื่อยๆนะหลายองค์กรซื้อมันก็ซื้อแพงขึ้นเรื่อยๆไม่เป็นไรประเทศไทยแปลกนะซื้ออะไรแล้วมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะฮะคือคนไทยชอบว่าถ้าของแพงจะดีกว่าของถูกเคยสังเกตไหม <laughs> ฉันก็เกิดประมูลแล้วถูกลงก็ไม่ซื้อนะก็ซื้อแพงขึ้นเรื่อยๆราคาอยู่ที่ประมาณเครื่องละหนึ่งล้านสองแสนบาทครับ ทั้งเซ็ตประกอบด้วยเครื่องกระเป๋าและการ์ดกระเป๋าสวยมากเล่นมาแล้วนะฮะแต่เครื่องไม่ไม่ได้เรื่องเลยก็แก๊กมากนะฮะ หนึ่งล้านสองแสนบาทตัวเครื่องประมาณเจ็ดแสนบาท การ์ดแผ่นละ สองหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับคุณจะซื้อการ์ดอะไรบ้างมีหมดเลยครับเครื่องนี้ความสุดยอดมันคือมันไม่ได้หาแค่ระเบิดมันหาทุกอย่างที่คุณต้องการในโลกนี้ได้เพียงแค่คุณซื้อการ์ดเข้าไป คุณอยากได้พวกระเบิดไดนาไมต์ ซี โฟร์ ที เอ็น ที มีการ์ดให้ซื้อมาเลือกเอาคุณอยากหาที่เดียวสามอย่างใส่สามการ์ดพร้อมกันเขย่าเขย่าแล้วเดินหาเจอ เอาจริงๆไม่ได้พูดเล่น มันต้องเขย่าจริงเพราะว่าข้างท้ายมันเป็นมันเป็นช่องอยู่อ่ะมันเป็นคุณเลื่อนสลักแกลกแล้วสลักหลุดเลยนะมันมันไม่มีตัวล็อกนะคุณใส่การ์ดเข้าไปไม่มีไม่มีช่อง contact อะไรเลยนะฮะไม่มีซิมเซิมใส่เข้าไปแล้วปิดแล้วเขย่าเขย่าแล้วคุณก็ค่อยเดินอย่างแผ่วเบาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานเอง อยากหายาเสพติดนะครับยาไอยาอียาขยันยาบ้ามีหมดเลย การ์ดแปลกๆการ์ดหาทองก็มี การ์ดหางาช้างก็มีอันที่ผมชอบที่สุดคือการ์ดหาซากศพ มันมีการ์ดหาซากศพด้วยคือผม มันคือมันจะวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรหาซากศพเจอมันมันใส่ซิมหรือมันใส่น้ำมันพรายกันแน่ ใช่ไหมจะหาซากศพเจอได้ไงนะเครื่องนี้เคยดังมากที่ที่ที่คุณหมอคนที่ว่าแกชอบเพราะว่าแกไปเห็นครั้งแรกตอนสึนามิ แล้วสึนามิเนี่ยกองทัพอากาศเอาเครื่องนี้ไปสองเครื่องไปเดินแล้วหาเจอศพ แล้วแกเลยประทับใจว่าเครื่องนี้เจอตั้งแต่นั้นมาพอผมมาทำเรื่องนี้ผมก็เลยล้อว่าเครื่องนี้มันคือไม้ล้างป่าช้า รู้จักไม้ล้างป่าช้าไหมฮะ เคยเคยไปดูงานแบบล้างป่าช้าไหมที่สินแสก็วิ่ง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 แล้วเขาปักติ้วปักติ้วปักติ้วแล้วคุณขุดแล้วเจอศพเคยเคยดูไหม สินแสแม่นมาก จี ที สองร้อยของคุณหมอก็แม่นพอกัน ฉะนั้นตอน image ที่เกิดขึ้นตอนนั้นคือมันเป็นเครื่องสุดยอดสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานที่เป็นความลับมากกองทัพใช้แล้วใช้ทั่วประเทศนะจริงๆแล้วแต่ข่าวที่เราได้เห็นบ่อยคือภาคใต้ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เอามาใช้ตรวจคนมากมายตรวจบ้านตรวจรถยนต์ตรวจบุคคลทุกอย่างมาใช้หมดเลยนะครับ คำถามคือ พอผมมาพูดเรื่องนี้ปุ๊บหัวหน้าผมบรรดาผู้ใหญ่โทรมาเลยเจษฎาคุณเป็นนักชีววิทยาคุณมายุ่งอะไรเครื่องตรวจระเบิด โดนแล้วนะฮะผมก็บอกอาจารย์ไม่ต้องเป็นนักชีววิทยานักฟิสิกส์อะไรหรอกครับเด็กมปลายเด็กมต้นน่ะเด็กมต้นยังเข้าใจเลยว่าใช้ไม่ได้ นะ วันนั้นผมพูดไปอย่างเงี้ยผมโดนด่ากลับเลยนะว่าโอ้โหคุณแบบเหมือนเหมือนลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ฉันว่าพวกเราเองตรงนี้ทุกคนสามารถบอกได้เลยว่าเจ้า จี ที สองร้อย ใช้ไม่ได้เพียงแค่อ่านสเปคมันเท่านั้นแหละครับ แล้วสเปคมันก็มีทั่วไปตอนนั้นใครก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับแล้วอย่างที่ผมเล่าผมไปเล่าให้เด็กมต้นมปลายที่ไหนมาเขาก็เข้าใจนะว่ามีอะไรแปลกๆแล้วนะครับลองดูนะฮะนี่คือเครื่อง จี ที สองร้อย ที่ว่าคล้ายๆอย่างนี้นะครับนี่คือสเปคมันนะฮะน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม น้ำหนัก จี ที สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมครับเบาไหมฮะ เบามากไม่ถึงสองขีดนะขีดละร้อยกรัมโทรศัพท์มือถือพวกเรามีกันใช่ไหมฮะ iPhone iPhone รู้น้ำหนักไหมเท่าไหร่ สองร้อยกว่ากรัมหนักกว่า จี ที สองร้อยฮะ คุณมีเครื่องหาระเบิดประสิทธิภาพสูงที่เบากว่า iPhone ดีไหมนะหรือ